Overnight Oats ของเรา มาชิมกันเลย นี่ค่ะ Overnight Oats ทานนะทุกคน
อืม
น่ากินไหมคะ มันอารมณ์เหมือนเหมือนเค้กอะ
ทุกคนเลยดูสิคะ
เดี๋ยวนะคะ
กินเนื้อได้
แม่จะงัดออกมา texture แบบนี้ทุกคนนี่ ข้างใน นะ มันจะตักออกมา แบบนี้
เอ้า
เป็นแบบนี้
ลืนแล้ว
ลมเหมือนมันเป็นฐานเค้กอะเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ ผลไม้ถั่ว นี่นะแบ่งมาแล้ว overnight oats ครึ่งถ้วยนะคะ หม่ำก่อนนะคะ หม่ำกับอันนี้อะโวคาโด คำนี้เป็นคำอะโวคาโด อืม อุ้ย เอาคำไหน
ไว้ค่ะ เป็นลูกของครูก้อยค่ะ
อ่าอุ้ย ขอโทษนะคะอ้ำ คำโตๆเลยอืม ของแม่ขอเป็นคำที่เป็นแมคคาเดเมียนะ อืม feeling คือเหมือนเค้กอะ แต่เป็นเค้กที่มีส่วนผสมทุกอย่าง healthy อะค่ะ เป็นโปรตีนนะ โปรตีนหมดเลยตรงเนี้ย
ขอเค้กโปรตีนหน่อยได้ไหมคะ
โปรตีนด้วย นะโปรตีน
อยากกินอีกแม่ชอบกินมาก
เอาบลูเบอร์รี่นะ อืม ของแม่ขอเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นวอลนัท วันนี้วอลนัท อร่อย
ไม่นะน้ำหนักยี่สิบไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
แต่
ชิมหน่อย
ของแม่เราชอบเป็นเนื้อเค้กแบบนี้ใช่ไหมคะ อืม บลูเบอร์รี่สดๆ
ว่าจับไม่ค่อยได้มันลื่น
อืม ใกล้เกิน